สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามาดูไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ กับพี่บุญโฮมนะครับสวนของพี่บุญโฮมเลยตรงนี้มีเกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกเนี่ยกี่ท่านครับ
สี่ท่านครับที่นี่
4ท่านนะฮะปลูกเป็นสวนไปเลย
ครับ ครับ
จำนวนเยอะไหมครับที่ปลูก4ท่าน
รวมสี่คนนี่ก็น่าจะ500 600ต้นนะครับ
โอเคครับก็ถือว่าเป็นสวนใหม่ๆนะครับเป็นแปลงใหม่ที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนก็คือมันเป็นพยุงสายพันธุ์จีนนั่นเองเป็นพยุงถูกกฎหมายนะครับไม่ใช่พยุงผิดกฎหมายเหมือนพยุงไทยนะพยุงไทยเนี่ยตอนนี้เขายังไม่แก้กฎหมายก็คือยังไม่สามารถส่งออกได้จริงพยุงไทยมันจะติดมติครม. 2551นะครับห้ามนำเข้าและส่งออก ไม้พยุงรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากไม้พยุงไทยทั้งหมดสรุปแล้วก็คือพยุงไทยมันส่งออกไม่ได้นะครับปัญหาเราก็เลยจำเป็นจะต้องหาพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่นะครับที่มันสามารถส่งออกได้จริงนะครับและถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เป็นสายพันธุ์จากที่ไหนครับ
จาก หงมู่ครับที่ซื้อมาที่สมเด็จกาฬสินธุ์
อ๋อหงมู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีใบรับรองสายพันธุ์เรียบร้อยทุกอย่าง
มี ครับ
นะครับก็คือแนะนำนิดนึงนะครับว่าพยุงเนี่ยตัวนี้มันเป็นพยุงถูกกฎหมายนะครับทุกต้นจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับสำนักคุ้มครองพืชหรือไซเตสนั่นเองนะครับไซเตสประเทศไทยขึ้นทะเบียนเรียบร้อยก็ประทับตา อันนี้คือขึ้นทะเบียนแปลงทุกต้นนะครับขึ้นทะเบียนทุกต้นเลยเป็นพยุงที่เราขึ้นทะเบียนกับบริษัทหงมู่เรียบร้อยนี่ก็มีใบรับรองสายพันธุ์นะครับทุกคนมีที่มาที่ไปถูกต้องพอเวลาเราปลูกไป10 ปีเรียบร้อยนะครับเราจะตัด เราขออนุญาตตัดอีกทีนึงก็ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกนะครับอีกทีนึง แล้วก็สามารถส่งออกได้เลยถูกต้องตามกฎหมายไปได้ทุกประเทศนะครับในโลกนี้สมาชิก183ประเทศนะครับเป็นสมาชิกของไซเตสซึ่งถ้าปลูกแล้วนะครับปลูกแล้วถ้าเราไม่มีใบอะไรสักอย่างเลยปลูกปุ๊บมันก็ไม่สามารถส่งออกได้แต่ถ้ามีใบแบบนี้ปุ๊บเขาเรียกว่าถึงเวลาที่จะส่งออกไปยังประเทศจีนก็สามารถที่จะขอใบ CO นะครับกับกรมวิชาการเกษตรได้นะครับ Certificate of Origin นะครับก็คือใบนี้สำคัญมากเวลาจะขึ้นคุณจะตัดไม้แล้วขึ้น ส่งขึ้นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ขึ้นไปท่าเรือแหลมฉบังจะขึ้นไปเนี่ยคุณต้องขอใบ CO นะครับ Certificate of Origin ตัวนี้สำคัญมากเป็นใบที่ระบุต้นกำเนิดสินค้านะครับสำแดงต้นกำเนิดสินค้าว่ามาจาก แปลงปลูกนะครับไม่ได้มาจากป่าไม่ใช่ไม้ที่ผิดกฎหมายมันเป็นไม้ถูกกฎหมายนะฮะส่งออกได้จริงก่อนอื่นครับผมสอบถามก่อนว่าก่อนที่จะตัดสินใจปลูกไม้ฮวงหัวลี่ตัวเนี้ยพี่บุญโฮม ไปรู้มาจากไหนครับไปศึกษามาจากไหนฮะ
ที่ปลูกนะครับคือศึกษาเห็นคลิปของคุณโต้งนี่แหละครับก็เลยเข้าไปดูไปศึกษาดูก็เลยลองอยากปลูกดู
ครับผม ครับ
ครับ
แล้วค้นเข้าไปในนั้นเลยเจอไหมครับที่ว่าในตลาดมีตลาดพาไปดูตลาดจริง
ครับเห็นอยู่
เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ก็คือว่ามองดูแล้วว่าเอ้ยมันสิ่งที่เขาพูดมานี่มันพูดมาจากความจริงมันน่าจะ
ครับ อาจจะเป็นไปได้
แล้วก็ ครับแล้วก็เช็คดูแล้วว่ามันแพงจริงนะมันดีจริงนะมันมีจริง
ครับ
โอเคครับก็แล้วคราวนี้ก็มาเล่าให้คนแถวนี้ คุณบุญโฮมเป็นคนมาปลูกคนแรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่นี่ปลูกคนแรกแล้วพอเวลาคนอื่นฟังเนี่ยเขาเชื่อไหมฮะตอนแรก
ก็ทีแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อะครับ
<laughs> ไม่เชื่อเท่าไหร่เพราะคิดว่าประมาณไหนประมาณว่าไม้ตะกูยักษ์ประมาณอะไรหรือเปล่า
คือ เมื่อก่อนมัน จะเป็นไม้ห่วงห้ามอะครับเขาห้ามปลูกแล้วห้ามตัด
ครับ อ๋อเราคิดว่ามันเป็นไม้พยุงแล้ว
มันตัดยาก
พยุงเนี่ยมันจะปลูกแล้วปุ๊บมันจะผิดกฎหมายมันจะลำบาก
ครับลำบากตอนตัด
อ๋อ ก็เลยไม่อยากจะปลูกกัน
ครับ
แล้วพอศึกษาลึกๆจริงๆอ้าวต้องเข้าใจว่ามันพยุงมันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
พยุงตัวนี้นะครับผมแนะนำอีกนิดนึงนะครับจากที่คุณบุญโฮมผมขยายความนิดนึงก็คือว่าพยุงเนี่ยมันเป็นไม้สกุลเดอร์บิเกียนะฮะสกุลเดอร์บิเกียตัวนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า Derbyia odorifera นะครับหรือไหหนานฮวงหัวลี่ตัวนี้จะเป็นไม้ฮวงหัวลี่นะครับในภาษาจีนเขาจะเรียกฮวงหัวลี่ ตัวนี้มีต้นกำเนิดในประเทศจีนแต่เป็นสกุลพยุงแล้วแพงกว่าพยุงไทย15เท่าส่วนพยุงไทยนะครับที่คนเข้าใจผิดพยุงไทยเนี่ยชื่อ Derbyia cochinchinensis นะครับอันนั้นคือพยุงไทยเป็นสกุลเดอร์บิเกียเหมือนกันไม้สกุลเดียวกันแต่มันเป็นคนละตัวคนละชนิดนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจให้ตรงกันแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายนะครับตัวนี้มันติดบัญชี2ไซเตสนะครับไซเตสก็คืออนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะฮะแต่เขาก็มีติดบัญชี2ก็คือคุณสามารถปลูกได้ตัดได้ขายได้และส่งออกไปยังต่างประเทศได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้คุณต้องมีเอกสารที่มาที่ไปของไม้ว่ามันมาจากการปลูกมันไม่ได้มาจากป่าไม่ได้จากการไปลักลอบตัดมานะครับถ้าไม่งั้นคุณส่งออกไม่ได้เพราะฉะนั้น ไม้ฮวงหัวลี่ไม้ตัวนี้พยุงสายพันธุ์จีนเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายไทยเพราะมันเป็นไม้ต่างประเทศนะครับมันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยมาก่อนเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะมาทักไม่ได้ว่าอ้าวไม้ตัวนี้คุณไปลักลอบตัดมาจากป่าหรือเปล่าเพราะมันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเลยไม่เสี่ยงนะครับในการที่ต้องไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนู่นนี่นั่นตัวนี้มาจากการปลูกเรามีเอกสารครบทุกอย่างแต่ต่างกันนะครับต่างกันกับพยุงไทยที่ท่านกลัวถูกต้องแล้วนะครับพยุงไทยเรื่องเยอะนะฮะก็คือเราต้องไปขออนุญาตตั้งแต่ขออนุญาตปลูก ขออนุญาตตัดขออนุญาตขนย้ายขออนุญาตแปรรูปสรุปแล้วไม่รู้กี่ขอนะฮะขออนุญาตแต่ละอย่างและขออนุญาตแต่ละอย่างต้องใช้เวลาเป็นหลายเดือนหลายปีสรุปแล้วประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปลูกแล้วแปรรูปขายเองได้ในไม้พยุงไทยนี่คือทำได้ยากมากและที่สำคัญก็คือมันส่งออกไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วอันนี้แนะนำนะครับขยายความนิดนึง ตอนนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าตัวนี้มันปลูกแล้วผมดูแล้วนะฮะตัวนี้อายุคุณพ่อเป็นคนดูแลใช่ไหมครับที่นี่ คุณพ่อครับผมถามหน่อยว่าปลูกยากไหม
มันก็ยากอยู่ดอกหัวหน้าแต่ว่ามันก็ ผมว่ามันก็ รักษาถ้ารักษาได้ก็ดีงามอยู่ครับ
เนาะสรุปแล้วที่ปลูกมาเนี่ยเอาเฉพาะตรงนี้อะเฉพาะแปลงตรงเนี้ยตายกี่ต้นครับ เปอร์เซ็นต์ตายเยอะไหม
น่าจะ
ตอนที่ปลูก
10
10 ต้นนี่แหละ
ครับประมาณนั้นแหละ10 กว่าต้นนี่แหละ
ประมาณ 10ต้นนะครับ
10จากเท่าไหร่ครับจากจำนวนกี่ต้น
จาก
อันนี้น่าจะ 160
100
100
111เหรอ
ประมาณ100กว่านะฮะ100กว่าตายไป10ต้น10ต้นที่ตายนี่ตายมาเนื่องมาจากอะไรครับ
นึกว่ามันเป็นกับไอ้
แล้ง
ไม่ใช่ครับไอ้
มันจะไอ้ปวก
น้ำ
พวก
ปวก
ปลวกอ๋อปลวกอย่างนี้นะครับเวลาปลูกเนี่ยผมแนะนำนิดนึงขยายความนิดนึงนะครับเวลาปลูกควรจะต้องมีฟูรดานนะฮะฟูรดานนิดนึง
ครับ อืม
หรือลูกเหม็นนะครับใช้ลูกเหม็นลูกเหม็นก็ได้ลูกเหม็นนี่เป็นตัวไล่นะครับไล่ปลวกและแมลงคือมันจะมีผลดี2ด้านนะครับ1ไม้นะครับที่เรามาปักนะดามไม้เนี่ยเราก็คือจะใช้ไม้ไผ่นะครับในการมาดามการที่เรามีฟูรดานเนี่ยก็คือปลวกจะไม่มากินไม้ตัวนี้เพราะมันเป็นไม้แห้งที่มันฝังลงไปในดินนะฮะปลวกจะไม่มากินมันทำให้ไม้เนี่ยสามารถค้ำได้ระยะเวลายาวนานไปถึงประมาณ1 ปีครึ่งนะฮะเราจะต้องดามไม้ค้ำไม้ไว้นะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้มันเป็นพืชโตเร็วนะฮะ มันเป็นพยุงสายพันธุ์ที่โตเร็วมากสังเกตดูนะครับอันนี้ปลูกมากี่เดือนแล้วฮะ
ได้6 เดือนบ่ครับ
6 เดือนนะฮะ
6 หรือ 8 เดือนนี่ครับตัวนี้
6 หรือ 8 เดือนคุณดูนะครับ6 หรือ 8 เดือนสำหรับผมนะครับความสูงนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ3 เมตรนะครับ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรเราดูได้เลยนะครับ6 ถึง 8 เดือนสูงได้ประมาณ3 เมตรนี่ถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วมากนะ โตเร็วมากนะครับ คุณพ่อครับคิดว่าโตเร็วไหมถ้ามันติดแล้ว
โตเร็วอยู่ครับ
โตเร็วนะ
ครับผมโตเร็วอยู่
อันนี้คุณพ่อใช้ปุ๋ยสูตรไหนบ้างครับทำอะไรยังไงบ้างดูแล
ผมไม่ได้ใช้หัวหน้าผมไม่ได้ใช้แต่ผม
ใช้ฟางมาคุมคน
ดูแลให้เขาเฉยๆคุม
ครับ
ใช้ฟางคุมต้นไว้เฉยครับ
ครับคือหนึ่งป้องกันพวกเกี่ยวกับวัชพืชจะมาแย่งอาหาร
ครับผม
วัชพืชจะเกิด
กลัวหน้าดินมันแห้ง
ครับแล้วก็อย่างหนึ่งรักษาความชื้นนะฮะรักษาความชุ่มชื้นก็ดูนะครับสังเกตดูดีๆการที่โตเร็วนี่ไม่ใช่เรื่อง อันนี้ก็คือน้ำนะครับความชุ่มชื้นช่วยเก็บรักษาความชุ่มชื้นนะฮะนี่ยังเปียกๆอยู่เลย
ครับรถ
เปียกๆอยู่อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคของทางอำเภอหนองกี่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ท่านใดสนใจที่อยากจะมาดูงานตรงนี้พี่ให้ดูได้ใช่ไหมฮะ
ครับได้ครับ
มายังไงครับถ้ามาตรงนี้
สามารถถามได้เลยครับว่าเส้นทางมาทางไหน
อ๋อโอเคโอเคงั้นเบอร์โทรครับเบอร์โทรพี่บุญโฮม
089 ครับ 086 1616 ครับ
ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับคนที่อยู่ในเขตนี้นะฮะบางทีเราอยากจะไปดูงานที่อื่นที่กาฬสินธุ์ที่หนองคายที่นู่นที่นี่มันไกลนะครับถ้าท่านที่อยู่ในแถบจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษหรือว่านครราชสีมาใกล้ๆตรงนี้มาดูได้นะครับตรงนี้ ติดต่อได้เลยนะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ อันนี้อยากให้พี่ฝาก ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าตรงนี้ปลูกได้ผลไหมและน่าปลูกไหมนะฮะ
ก็ ทีแรกก็คิดว่าน่าจะปลูกยากเพราะมันเป็นดินทราย
ครับ
นะครับเขตนี้มันจะเป็นดินทรายหมดแต่ ลองปลูกดูแล้วพ่อดูแลก็โอเคอยู่ครับ
โอ้ถ้าดูแลดีๆแบบนี้นะครับดูแตกใบใหม่สวยงามมาก
ครับ ครับโตไวอยู่
ครับ โอ้ยคิดว่ามันน่าจะมีอนาคตไหมฮะไม้ตัวนี้
ครับคิดว่าน่าจะมี
เนาะเพราะว่าตอนแรกเขาเข้าใจว่ายางพาราปลูกไม่ได้นะครับแถวเขตอีสานเนี่ยยางพาราปลูกไม่ได้แต่ตอนนี้นะครับนักวิชาการเมื่อก่อนนักวิชาการไทยก็บอกว่าปลูกยางพาราแถวอีสานปลูกไม่ได้ผลหรอก
ครับ
แต่สุดท้ายมาอันนั้นคือความเชื่อนะฮะความเชื่อกับความจริงมันไม่เหมือนกันตัวนี้เช่นกันนะฮะหลายๆท่านก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน มันจะลวงโลกไหมมันจะหลอกลวงไหมมันจะนู่นนี่นั่นไหมสุดท้ายมามันก็ปลูกได้ปลูกได้ผลแล้วเรียบร้อยก็คือ ถามว่ามันแพงจริงไหมเราดูง่ายๆนะครับพยุงไทยถามว่าแพงไหม มีเท่าไหร่ก็ลักลอบตัดกันเพราะอะไรมันมีความต้องการนะฮะตลาดจีนมีความต้องการอยู่ ไอ้พวกที่ลักลอบนี่ก็ตัดไปก็ข้ามไปยังประเทศลาวข้ามไปเวียดนามแล้วก็ส่งไปจีนเหมือนเดิมนะฮะ ลำบากยุ่งยากขนาดไหนในเรื่องของกฎหมายผิดกฎหมายขนาดไหนเขาก็ยังตัดยังลักลอบกันอยู่เพราะอะไรครับเพราะมันมีค่ามันมีราคามันแพงนะครับในเมื่อพยุงแพงขนาดนั้นอันนั้นคือพยุงไทยแต่ถ้าตัวนี้เป็นพยุงสายพันธุ์จีนเองเนี่ยแพงกว่าพยุงไทย15เท่าเนี่ย ท่านก็ลองมองดูนะครับว่ามันจะมีอนาคตไหมสำหรับผมมองว่า ปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าตลาดโลกต้องการตลาดจีนต้องการแล้วมันถูกกฎหมายควรจะต้องปลูกนะครับรีบปลูกเพราะว่าอย่างอื่นเราก็ปลูกกันมาหมดแล้วนะครับปลูกมาทุกอย่างละปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพาราปลูกปาล์มน้ำมันปลูกมาหมดแล้วสำหรับในประเทศไทยนะข้าวเราก็ปลูกมาไม่รู้กี่ปีนะฮะปลูกมาไม่รู้กี่รุ่นปลูกไปปลูกมามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังมีหนี้ธกส.มีหนี้สหกรณ์การเกษตรเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านเป็นนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำให้เกษตรกรว่า คุณปลูกอย่างอื่นอยู่แล้วคุณปลูกไปแต่ว่าให้ปลูกตัวนี้เสริมให้ลดความเสี่ยงนะครับลดความเสี่ยงเพิ่มช่องทางในการที่จะทำเงินในอนาคตนะครับปลูกตัวนี้ไปมันมีอนาคตมันก็เหมือนกับเป็นการฝากเงินซึ่งทบต้นทบดอกนะครับแต่ละปีมีรายได้เข้ามาอยู่สู่สวนเราเยอะมากก็คือ10 ปีผ่านไปนะครับต่อไร่เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ประมาณ1 ล้านบาทนะครับต่อไร่ อันนี้เราตีราคาขั้นต่ำนะฮะตีราคาขั้นต่ำเลยว่าจากประเทศจีนเนี่ยราคาต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทในประเทศจีนไม้อายุ10 ปีนะครับแต่สำหรับประเทศไทยผมตี 10,000 ครับตี 10,000 เอาต่ำๆเลยต่ำๆเลยไม่ต้อง 50,000 ถึงแสนเหมือนเขาเราตีต่ำๆแค่ 10,000 ไร่หนึ่งปลูก100 ต้นนะครับ4 คูณ 4 เมตรระยะ4 คูณ 4 เมตรเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดไร่หนึ่ง100 ต้นก็จะมีค่าอยู่ประมาณ1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูก10 ไร่10 ไร่ก็คือ10 ล้านบาท10 ไร่10 ล้านบาทในเวลา10 ปีนะครับก็ไม่รู้ว่ามีพืชผลทางการเกษตรอะไรที่ปลูกไปแล้วได้เงินถึง10 ล้านบาทในเวลา10 ปีในพื้นที่แค่10 ไร่ปลูกข้าวเราก็ปลูกมาแล้วเป็นไปไม่ได้แน่นอน10 ล้านบาทหาเงินยังไงก็ไม่ได้10 ล้านบาทถ้าคุณปลูกมันสำปะหลังยิ่งไม่มีทางนะครับ10 ล้านบาทเป็นไปไม่ได้ใน10 ปีให้เก็บเงินทุกปีปลูกทุกปีเก็บเงินทุกปีก็ยังไม่ได้ยางพาราเช่นกันนะฮะเพราะคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต้องมากรีดนะฮะ คุณไม่กรีดเองคุณก็ต้องไปจ้างเขาคุณต้องมาแบ่งเขาเพราะฉะนั้น10 ไร่นะครับ10 ล้านบาทเป็นไปไม่ได้แน่นอนในเวลาแค่10 ปีสำหรับตัวนี้มันเป็นไปได้นะครับคือมันของที่มันมีราคาแพงดูแลไม่ยากคุณพ่อก็บอกแล้วว่าตัวนี้ดูแลไม่ยากนี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะไม่ได้ใส่ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยมันโตเร็วกว่านี้อีกนะครับดูแลให้ดีกว่านี้โตเร็วกว่านี้อีกสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่บุญโฮมนะครับแล้วก็คุณพ่อนะฮะที่กรุณาให้เรามาติดตามรับชมนะฮะเป็นความรู้กับเกษตรกรทางบ้านหลายๆจังหวัดนะครับคุณเห็นไหมครับว่าผมพาไปดูนะฮะตั้งแต่ เชียงรายแม่สายเชียงรายจนถึงยะลานราธิวาสนะครับแล้ววันนี้เราก็มาที่อีสานใต้นะฮะอีสานใต้ก็คือหนองกี่บุรีรัมย์นะฮะ เมื่อวานเราก็พาไปที่บึงกาฬวันก่อนเราก็พาไปที่ อุดรธานีหนองบัวลำพูจังหวัดเลยไปมาหมดแล้วนะครับแล้วภาคกลางเราก็จะเจาะสรุปแล้ว เราจะพาท่านไปดูทุกที่นะครับในประเทศไทยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะให้เกษตรกรมีแนวคิดใหม่ๆว่าปลูกไม้ที่มีราคาแพงแล้วเราจะช่วยกันนะครับบริษัทหงมู่มาดูแลนะครับดูแลในเมื่อเราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเราต้องกลับไปดูแลไม่ใช่ว่าขายต้นกล้าแล้วตัวใครตัวเรานะครับไม่ใช่นะฮะเพราะธุรกิจสำคัญของเรานะครับธุรกิจของบริษัทหงมู่คือธุรกิจขายไม้ ถ้าคุณไม่ปลูกคุณจะมีไม้ตัวนี้ขายได้ยังไงเพราะว่าไม้ตัวนี้มันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยมันเป็นไม้นอกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาส่งเสริมให้ปลูกก่อนเพื่อที่จะเป็นไม้ออกไปขายส่งยังประเทศจีน ประเทศจีนนะครับถ้าเขารับซื้อไม้เรียบร้อยปุ๊บเราก็นำเงินจากประเทศจีนกลับส่งมาให้พี่บุญโฮมกลับมาให้คุณพ่อเพราะเกษตรกรต้องได้นะฮะ กลับมาเอาเงินคนประเทศจีนมากลับมาอย่างน้อยๆ ทางบริษัทก็อยู่ได้นะครับแต่เกษตรกร 80% นะครับรายได้ 80% ต้องตกถึงเกษตรกรนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีไม่กี่พืชนะครับที่เราจะสามารถเอาเงินจากคนจีนมาได้มาเป็นหมื่นล้านแสนล้านเยอะๆนะครับแล้วกลับมาให้เกษตรกรโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านใครไม่ต้องมีลงรับซื้ออะไรเป็นบริษัทใหญ่ๆของเราไม่ใช่บริษัทใหญ่ครับแต่เราทำงานคู่เกษตรกรนะฮะเราโตไปด้วยกันสำหรับวันนี้กราบขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับกราบขอบคุณมากสวัสดีครับ